สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมได้พระปิดตานะครับ เกศมงคลนะครับ เป็นพิมพ์ปิดตามหาเสน่ห์เนาะรุ่นเกศมงคลนะครับ ปี 2524 นะครับ มาแนะนำแล้วก็แบ่งปันพี่ๆกันนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ผมได้มาเป็นพร้อมเลี่ยมเงินนะครับ เป็นเลี่ยมกันน้ำนะครับ กรอบเงินยกซุ้ม นะครับนะแล้วก็ขอบข้างตีเกลียวด้วยนะครับ เป็นพิมพ์มหาเสน่ห์นะครับ มหาเสน่ห์ก็จะเป็นพิมพ์เล็กนั่นเองสำหรับ พระเครื่องนะครับหลวงปู่โตเนาะ มวลสารรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเกศมงคลนะครับ ซึ่งเป็นปีเดียวกันกับที่หลวงปู่โตท่านมรณภาพนะครับ รุ่นนี้ นะครับ ถามว่าทันไหมทันนะครับ ทันหลวงปู่นะครับ แต่ไม่ทันเข้าพุทธาภิเษกเท่านั้นเองนะครับ รุ่นนี้หลวงปู่ท่านจัดเตรียมมวลสารด้วยตัวของท่านเองด้วย นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้น่าเก็บน่าบูชา สะสมกันนะครับ ราคาก็ยังอยู่ที่หลักพันเท่านั้นเองนะครับ องค์นี้สภาพสวยเลยนะพี่นะครับ ยันก็ติดคมชัดนะครับ รุ่นนี้ได้มวลสารของเกศพระประธานนะครับ ที่อยู่ภายในพระอุโบสถวัดประดู่ฉิมพีด้วยนะครับ ซึ่งอายุราวๆ100 กว่าปีแล้วนะครับนะพี่นะ ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับองค์นี้คือสวยพี่สวยเดิมแล้วก็มีคลิปปิ้นนะครับบางๆ เห็นไหม ช่วงขอบนะครับ แล้วเม็ดมวลสารเยอะมาก องค์นี้จะมาพร้อมตลับเงิน พร้อมกรอบเงินนะครับ ไม่ใช่ตลับจะเป็นกรอบเงินนะครับนะ แล้วก็ยกซุ้มสิงตีเกลียวข้างนะครับ นี่ประมาณนี้มวลสารเยอะมากนะครับ ซึ่งรุ่นนี้น่าใช้นะครับ เกศมงคลหลวงปู่โตท่านนะครับ ตั้งชื่อรุ่นนี้ด้วยนะครับ ตั้งชื่อด้วยตัวของท่านเองด้วยนะครับ แล้วจะเตรียมมวลสารด้วยตัวของท่านเองด้วย นะครับ นี่น่าใช้เลย นะครับ พิมพ์ไม่ได้ใหญ่นะ พิมพ์ไม่ได้ใหญ่เป็นขนาดพิมพ์เล็กนะครับ ห้อยได้ทุกเพศทุกวัยนะ เด็กก็ห้อยได้นะครับ จะไม่ได้ดูใหญ่นะครับนะผู้หญิงห้อยกำลังดีเลยนะครับ ผู้ชายสำหรับผู้ชายที่ชอบแบบพาเล็กๆนะครับนะ ก็แนะนำนะครับสำหรับรุ่นนี้เนาะ ปิดตามหาเสน่ห์รุ่นเกศมงคลนะครับ วันนี้ผมได้มาแค่องค์เดียว นะครับ และมวลสารเยอะมากนะครับสำหรับรุ่นนี้ ก็แนะนำนะครับ ไม่ควรพลาดเนาะ นะครับ หลังๆมาพบเจอน้อยแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับสำหรับองค์นี้นะน้องเปิดแบ่งปันแล้วกันนะครับ ให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันอยู่ที่ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับ 2,500 บาทเท่านั้น นะครับพี่ๆท่านใดสนใจเช่าหาบูชารีบทักรีบโทรรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอย่างกรอบเงินถ้าไปทำใหม่ก็จะอยู่ที่1,000 กว่าบาทเกือบ 2,000 เลนนะครับนะตกพาแค่ไม่ถึงพันนะครับนะก็ลองดูแล้วกัน นะครับ 2,500 บาทเท่านั้นจะส่งให้ฟรีพี่ๆท่านใดชอบสนใจเช่าหาบูชา รีบทักรีบโทรรีบติดต่อเข้ามาได้เลย นะครับนะ นี่กรอบเงินอะไปทำใหม่น่าจะอยู่ที่1,000 กว่าบาทพี่เกือบ2,000นะครับเกือบ 2,000 ได้นะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ ฝากพี่ๆกดติดตามด้วยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาทักแล้วกันนะครับผมได้มาแค่องค์เดียวจริงๆ นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ